สวัสดีครับ ผมนายแพทย์เปี่ยมโชค ชลิดาพงศ์ ไทรอยด์เป็นพิษ ไทรอยด์เป็นพิษก็เป็นหนึ่งในโรคที่พบบ่อยของต่อมไทรอยด์ซึ่งอยู่ที่คอเรา โรคนี้ต่อมไทรอยด์จะเป็นก้อนโตขึ้นหรือไม่โตขนาดปกติก็ได้นะครับพูดง่ายๆ คอจะโตหรือไม่โตก็ได้ นะครับ อาการของไทรอยด์เป็นพิษ เราก็มาดูว่า ไทรอยด์ฮอร์โมนทำหน้าที่อะไร คำว่าไทรอยด์เป็นพิษคือ ต่อมไทรอยด์เนี่ย สร้างฮอร์โมนไทรอยด์มากเกินไป เราอยากรู้ว่าอาการเป็นอย่างไรเราก็มาดูว่าไทรอยด์ฮอร์โมนมีหน้าที่อย่างไร ไทรอยด์ฮอร์โมนมีหน้าที่สร้างพลังงานให้กับร่างกาย ควบคุมการเผาผลาญพลังงาน พอเรารู้หน้าที่ไทรอยด์ฮอร์โมนแล้ว พอไทรอยด์ฮอร์โมนมากเกินก็แปลว่า จะมีการเผาผลาญพลังงานมากเกิน เกิดพลังงานมากเกิน พวกนี้ก็มักจะมีร่างกายที่ผอมลงเพราะว่าเผาผลาญมาก แล้วก็พลังงานมาก ก็จะขี้หงุดหงิด แล้วก็ อาจจะมีมือสั่น แล้วก็อาจจะนอนหลับยาก มีท้องเสียได้ง่าย นะครับถ้าไทรอยด์ต่ำเนี่ย มักจะเป็นท้องผูก อาการนะอาการแต่ไม่ได้แปลว่าไทรอยด์ต่ำทุกคนเป็นท้องผูกนะแต่เพียงแต่ว่าถ้าอาการของไทรอยด์ต่ำก็จะมักจะเป็นท้องผูกแต่ถ้าไทรอยด์เป็นพิษก็ตรงกันข้ามก็ท้องเสีย พูดง่ายๆถ่ายง่าย อารมณ์ แล้วก็ การเคลื่อนไหวของร่างกายผู้นี้ก็จะมีมือสั่นเพราะฉะนั้นถ้าเราให้คนไข้คว่ำมือลง และเหยียดนิ้วให้สุดกลางนิ้วนิ้วมือมี5นิ้วถูกไหมข้างละ5นิ้วเราให้เขาคว่ำมือลงและเหยียดนิ้วให้สุดทุกนิ้วจะเห็นว่ามันสั่น นะครับจะสังเกตง่ายขึ้นถ้าเอากระดาษ สักแผ่นหนึ่งไปวางบนมือ นะน้ำหนักลด อารมณ์แปรปรวนมาก มือสั่น ใจสั่น ท้องเสีย ยังไม่ต้องรอตาโปนนะเพราะตาโปนนี่ต้องเป็นเยอะแล้ว เราก็ควรจะพาสงสัยก็ พาเขาไปตรวจเถอะ วิธีตรวจหาไทรอยด์เป็นพิษก็ไม่ยากหรอกเจาะเลือดก็รู้แล้ว ถ้ายังไม่อยากไปโรงพยาบาลจะแวะไปคลินิกและเจาะเลือดก่อนก็ได้ นะครับแต่ถ้าสะดวกไปโรงพยาบาลก็ไปเลยเขาก็ต้องวินิจฉัยด้วยการเจาะเลือดเหมือนกัน ทีนี้ มันเป็นโรคที่ เราพอมีความรู้เรื่องโภชนาการและอาจจะช่วยได้บ้าง ไทรอยด์เป็นพิษเนี่ย สาเหตุที่พบบ่อยเกิดจากสองเรื่อง คาเฟอีน ทีนี้เวลาเราพูดเรื่องคาเฟอีนเนี่ย คาเฟอีนไม่ได้มีแค่ในกาแฟ คาเฟอีนมีในชากาแฟไมโลโอวัลตินช็อกโกแลตโกโก้น้ำอัดลม นะครับ ทวนนะชากาแฟไมโลโอวัลตินช็อกโกแลตโกโก้น้ำอัดลม เพราะฉะนั้นถ้าเรากินพวกนี้อยู่ต้องหยุด ทำไมต้องหยุด อันนี้มันอาจจะเป็นสาเหตุที่พบบ่อย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากหายไวเราต้องหยุด นะเรื่องแรกต้องหยุด เรื่องที่สองที่เป็นสาเหตุที่พบรองลงมาจากคาเฟอีนคือ ความหวาน จะเป็นหวานจากน้ำตาลจะเป็นหวานจากน้ำหวานจะเป็นหวานจากผลไม้อันนี้ก็ต้องหยุด พอเราหยุดคาเฟอีนและน้ำตาลความหวานแล้วผลไม้แล้ว เราก็กินยาแผนปัจจุบันรักษาไป นะครับ เราก็กินยาแผนปัจจุบันรักษาไป แล้วก็เอาโปรตีนมากินเสริม การรักษาก็จะได้ผลเร็วขึ้น และมักจะพบว่าถ้ากินยาแผนปัจจุบันสม่ำเสมอ และกินโปรตีนด้วยก็จะได้ผลเร็ว